ใช้รูปโป๊เป็นหลักค้ำกู้เงิน นายทุนลวงนักศึกษาสาวชาวจีน นายทุนเงินกู้ออนไลน์ของประเทศจีน พบวิธีใหม่ของการหาหลักค้ำประกันจากผู้กู้ที่เป็นนักศึกษาเพศหญิง ทายสิว่าวิธีไหน ทายถูกแน่เลย พวกนายทุนเหล่านี้จะขอให้นักศึกษาสาวส่งภาพเปลือยของตัวเองมาเป็นหลักค้ำประกัน พร้อมกับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของพวกเธอ พวกนายทุนจะขู่ว่าถ้าหากจ่ายเงินคืนไม่ทัน ก็จะปล่อยรูปเปลือยของสาวๆ ออนไลน์ให้ชาวเน็ตดู นักศึกษาสาวรายหนึ่ง เผยประสบการณ์ว่า ตอนแรกเธอกู้เงินมาแค่ 2,700 บาท ซึ่งอัตราดอกเบี้ยรายสัปดาห์อยู่ที่ร้อยละ 30 เธอก็เลยต้องกู้เงินก้อนใหม่เพื่อนำมาชำระยอดเงินกู้ก้อนเก่า จนหนี้เงินกู้ระเบิดตุ้มไปจนถึงเกือบ 300,000 บาท จากนั้นนายทุนก็เรียกร้องรูปเปลือยของเธอเป็นหลักค้ำประกันในการกู้ยืมเงินก้อนใหม่ นอกจากนี้สาวๆพวกนี้ยังจะถูกคิดเงินค่าธรรมเนียมการจัดการรูปโป๊ของพวกเธอในช่วงที่ยังไม่ถูกปล่อยออนไลน์ หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งแถลงว่านายทุนเงินกู้ออนไลน์ได้ระงับวิธีปล่อยเงินกู้แบบนี้แล้ว หลังจากถูกเปิดโปงโดยสำนักงานข่าว สงสัยจังว่าวิธีนี้จะมาถึงเมืองไทยบ้างไหมนะ คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่ายังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ